สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube Go Around เพจ Go Around แล้วก็เว็บไซต์ Go Around dot com วันนี้จันทร์ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ Go Around ก็ยังมีข่าวข่าวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำรวมถึงมุมมองทางด้านเทคนิคนะครับ เราก็เอามาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ ช่วงเช้าที่ผ่านมา gold spot ก็ rebound ขึ้นมาเล็กๆนะครับ มาแถว สอง สาม สี่ ห้า ทำให้ราคาทองคำไทยก็ดีขึ้นมาด้วยนะครับ ก่อนที่ตอนนี้ราคาก็ย่อตัวลงไปนะครับ ต้องมาดูว่าจะสามารถยืนได้แนวนี้ได้นานแค่ไหนนะครับ แล้วก็ทิศทางหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณชวไนย อรรคพัฒนกุล นักวิเคราะห์ของทางบริษัท ARR Gold Trading จำกัดนะครับ มาดูกันว่า gold spot จะมีโอกาส rebound ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ภาพทางเทคนิคจะไปอย่างไร ส่วนทองไทยจะรอเก็บกันแถวไหนดีพูดคุยกับทางคุณชวไนยเลยครับ สวัสดีคุณชวไนยครับ
ครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมา gold spot ถูกเทแรงนะครับ เช้านี้มีแรง
ครับ
rebound เล็กๆ สัปดาห์นี้วางแผนไงดีครับ
ก็คาดว่าน่าจะมี rebound ในวันสองวันนี้แหละนะครับ เพราะมันลงมาแรงก็ต้องบอกว่ารับข่าวไปเรียกว่าเกือบหมดแล้วนะครับแต่ไอ้ข่าวร้ายแต่ว่าร้ายมันก็ยังร้ายอยู่จริงๆนะครับและในภาพกราฟเนี่ยถ้าเป็น
อืม ครับ อือฮึ
chart day เนี่ยเรากำลังเอ่อต้องบอกว่าถ้าใครดูเทคนิคมาบ้างก็น่าจะสังหรณ์ใจว่ามันจะทำ double top หรือเปล่านะครับ
อืมอืมอืม
อ่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันหลุด neckline บริเวณเนี่ยสองสองแปดศูนย์ลงมา แต่คิดว่าน่าจะยังไม่ใช่ในสัปดาห์นี้นะครับ หรือไม่แน่วันพฤหัสนี้มีตัวเลข
ครับ
จี ดี พี สหรัฐออกมาถ้า
อืม
ตัวเลขยังออกมาดีหรือดีกว่าคาดมีสิทธิ์กดหลุดลงมาได้เลยนะครับ ในช่วงวันพฤหัสหรือวันศุกร์นะฮะดังนั้นก็ในสัปดาห์นี้ต้องบอกว่ามองมองลงนะครับ
อืม
ก็แนะนำว่าอยู่เฉยๆนะครับ หรือถ้าจะเล่น
ครับ
หรือถ้าจะเล่นแบ่งเงินบางส่วนมาเก็งกำไรระยะสั้นเท่านั้นนะครับแนวรับเนี่ยก็ใกล้ๆ
อืม อืม
neckline เลยนะสองสองแปดศูนย์แต่มันคงมาไม่ถึงในวันนี้นะครับก็เอาใกล้ๆสุดก็วันนี้แหละสามสิบนะครับ
อืม
จริงๆก็ดีดมาเราบอกก็บอกลูกค้าไปแต่เมื่อเช้าแล้วสามสิบน่าเข้านะครับ แต่เข้าน้อยๆนะครับ
อือฮึ
แล้วไปปล่อยสักแถวๆเนี่ยห้าห้าหกศูนย์เนี่ยที่เมื่อเอ่อมันเป็นแนวต้านใกล้สุดตอนนี้นะครับ
อืม ครับ
ก็
อือฮึ
เล่นเก็งกำไรระยะสั้นออกมา
ครับ
รีบชิ่งลงมานะครับ
ครับ ไม่ ไม่ ไม่น่า ไม่น่าจะเกิน ห้าหกศูนย์ นะครับ rebound รอบนี้
ในวันนี้ผมคิดว่ายาก
ครับ ครับ
ยกเว้นยกเว้นว่าเอ่อจะมีอะไรเซอร์ไพรส์แถวตะวันออกกลาง หรือมีอยู่ดีๆมีข่าวแบงค์ล้มแถวตะวันตกออกมาเอออันนั้นอ่ะ
อืมๆ อืม
ดีดได้ แต่ตอนนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะมีนะครับ
อืม
แล้วจากเอ่อที่ออกมาให้สัมภาษณ์ของบรรดาคณะกรรมการของ
อืม
แบงก์ชาติไม่ว่าจะฝั่งสหรัฐหรือฝั่งยุโรปเนี่ยเอ่อเอ่อใช่ประธาน
ครับ
อี ซี บี เมื่อสัปดาห์ก่อนก็ออกมาพูดว่าอาจจะเริ่มลดดอกเบี้ยด้วยนะครับซึ่งซึ่งมันเร็วกว่าทางฝั่งสหรัฐซึ่งอันนี้ต้องยอมรับว่าผิดคาดมันก็เลยทำให้ทองกระชากลงมาแรงค่อนข้างเยอะนะครับ
ลดดอกเบี้ยครับ
เมื่อวันนั้นนะครับ
อืม
เพราะตอนแรกเราคิดกันว่าเอ๊ะสงครามเอ่อกับรัสเซียยูเครนเนี่ยมันยังไม่มีทีท่าจะจบเลยด้วยซ้ำนะครับ
อืมๆ
มันก็เลยกลายเป็นว่าเงินเนี่ยมันไหลจากยุโรปกลับไปสหรัฐพอสมควรนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าตอนนี้มันมันรับข่าวไปค่อนข้างหมดแล้วนะครับ
อืม
และอีกอย่างมันเป็นแค่การออกมาให้สัมภาษณ์เฉยๆมันยังไม่ใช่แบบ
อือฮึ นั่นน่ะสิ
action อะไรจริงๆจังๆออกมานะครับ
ผมว่าแก แกจะกล้าเหรอครับ <chuckles> คริสตีนลาการ์ด
อ่านั่นสิ
แกจะกล้าแกจะกล้าลดก่อนเฟดเหรอ
อ่านะ
ผมไม่น่านะ
ก็ ต้องต้องลุ้นต้องลุ้น
ครับต้องลุ้น
<laughs> ดังนั้นราคาราคาทองมันก็ราคาทองมันก็จะเนี่ยอย่างบอกลงลงก็อาจจะลงไม่เยอะนะครับในสัปดาห์นี้มันอาจจะลงมา
อืม
test แถวแถวเนี่ยเผลอๆสองพันสามอาจจะเอาอยู่ด้วยซ้ำ
อาๆ
นะครับแล้วก็แบบ sideway ไปจนกว่าจะมีการออกมาให้สัมภาษณ์อีกสักทีนึงแล้วดูว่ามันกระชากลงได้จริงหรือเปล่า
ครับ อืม
นะครับหรือไม่แน่ถ้าเอาอยู่เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ double top ก็ได้อาจจะเป็นแค่ไป sideway เป็นสามเหลี่ยมขึ้นไป
ครับอือฮึ
ซึ่งอันนี้เป็นเป็นเรื่องของอีกสักสองหรือสามสัปดาห์ข้างหน้านะฮะเรา
อืม อือฮึ
ค่อยแบบเป็นวางแผนคร่าวๆไว้เฉยๆแต่เอาเป็นว่าในระยะสั้นสัปดาห์นี้ถ้าคิดจะเก็งกำไรต้องรีบเข้ารีบออกแล้วตอนนี้ราคามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้ว
อืม
นะฮะเออส่วนส่วนจบรอบนี้ไปผมว่ารอรอเลยรอแนวรับข้างล่างเลยนะครับแต่เดี๋ยวสองพันสามร้อยอาจจะได้เห็นอีกทีครับ
อือฮึอืม อืม แต่ว่าศุกร์นี้น่ากลัวนะคุณชวไนย เพราะว่ามีทั้ง
ครับ
พี ซี อี แล้วก็ปิด ปิดเดือนด้วย
อ่าใช่ใช่ใช่
เออ ผมว่า เออ ก็มีอาจจะมีสร้างเซอร์ไพรส์อะไร ขึ้นหรือเปล่า หลังจากที่
อ่า
จันทร์ที่ผ่านมาสร้าง All Time High กันแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ตัว Neckline สองสองแปดศูนย์
ก็
เนี่ยน่าสนใจเลยทีเดียว
ครับก็รอได้รอหรือถ้าแบบอยากจะเสี่ยงแบ่งเงินมาส่วนหนึ่งนะครับเนี่ยรอตามแนวรับสำคัญที่บอกไปนะครับก็จะมีสามศูนย์เลยสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็นู่นข้างล่างอ่ะสามร้อยกับแปดสองสองแปดศูนย์นะครับ
ครับ อือฮึ อืม Buy at ไหน Buy at ฝั่งไหนอะครับ ย่อ Buy หรือเด้ง Sell ครับ
เออใช่ใช่ย่อผมมองย่อ
ย่อ Buy เนาะ
<laughs> ครับ
ก็ ก็คือ Buy สะสมไปเลยใช่ไหมครับ ถ้าเกิดย่อลงมาแถว
เอ
สองพันสาม
่อถ้าไม่ใช่สายเก็งกำไรก็ทำได้ใช่อ๋อโดยเฉพาะถ้าเป็นทองคำแท่งเก้าหกห้าอันเนี้ยน่าน่าสะสมว่าบาทยังไงเราก็ยังอ่อนอยู่เรายังไม่มี
ครับ
ไม้เด็ดอะไรมาดึงเงินเข้าประเทศอยู่แล้วนะครับในระยะสั้นนี้ครับ
อือฮึ เก็บแถวไหนได้อะครับ บาทเอ๊ย
เอ่อเมื่อเช้านี้มันประมาณห้าร้อยใช่ไหมห้าร้อยจนถึง
ทองไทย ไม่ใช่ ขึ้น ขึ้นมา เจ็ดร้อย แล้วมั้งครับ
โอ้ดีแล้ว <laughs> เออ
เออ มัน มันมันมันดีดมาช่วง เพราะว่าตอนที่ช่วง Gold Spot Rebound ครับผมเห็น
อ่าอ่าใช่ก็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 ยัง
ดีดมาประมาณดีดมาประมาณร้อยห้าสิบ บาทมั้งครับ
จริงๆถ้าเก็บมาแล้วก็ต้องขายทำกำไรแล้วนะถ้าเก้าหกห้างั้นเอ่อแต่ก็ยังมองมองย่ออยู่เอาเอาว่าใครใครตกรถไปแล้วรอรอรอบใหม่อาจจะได้เห็นอีกนะครับก็เนี่ยห้าร้อยแล้วก็ลงไปจนถึงศูนย์ศูนย์ศูนย์เลยนะครับเลขกลมๆครับ
ครับ อะฮะ แบ่ง แบ่งยังไงอะ ทุก ทุกกี่ร้อยอะครับ
เอ่อก็ถ้าแนวรับ spot มันมีอยู่เนี่ยสามแนวหลักๆเก้าห้าก็สามแนวหลักเหมือนกันนะครับ
อะฮะ ประมาณเท่าไรนะครับประมาณ
เอ่อทุกๆสองร้อยบาท
ห้าร้อย ทุก ๆ สองร้อย บาท
อ่าครับลงมาครับ
อือฮึ ก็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 ไปชนถึงสี่หมื่น
โดยประมาณโดยประมาณนะฮะ
เลยใช่ไหมครับ
ครับประมาณนั้นประมาณนั้นครับ
แล้วก็เก็บสั้นเปล่าครับ
คือเราอิง spot เป็นหลัก
เก็บสั้นไหมครับ
อะไรนะครับ
ยังเก็บสั้นไหมครับช่วงนี้
ใช่ใช่ใช่เด้งมาขายทำกำไรอย่างเช้านี้ใครเข้าไปแล้วเมื่อเช้าเนี่ยทยอยขายออกได้แล้วนะครับเนี่ยรอถ้ามันไปแตะห้าศูนย์เมื่อไหร่ตอนนั้นเก้าห้าเท่าไหร่บอกว่าทยอยออกได้แล้วนะครับ
อะฮะ อือฮึ ๆ โอเค ในช่วงนี้ก็เล่น ก็เล่น ก็เล่นกรอบนี้ไปก่อนนะครับ
ครับผม
โอเค ได้ ขอบพระคุณครับ คุณชวไนยครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับต้องขอบคุณคุณชวไนย อรรคพัฒนกุลนักวิเคราะห์ของทาง ARR Gold Trading ด้วยนะครับ ที่มาร่วมพูดคุยกับ Go Around ในวันนี้ อย่างที่คุณชวไนยบอกแล้วครับ ถ้าราคามัน rebound ขึ้นไปได้แถวสัก สองสามห้าศูนย์ถึงหกสิบ ก็คนที่ซื้อข้างล่างมาก็อาจจะแบ่งขายทำกำไรออกไปก่อนนะครับ เพราะว่าภาพใหญ่ยังโดนเป็นเรื่องถูกกดดันให้เป็นภาพของการพักตัวอยู่นะครับ แล้วก็ต้องมาดูว่าแนว สองพันสามร้อย ดอลลาร์จะหลุดลงไปหรือเปล่า เพราะว่าแนวรับสำคัญอยู่ที่แถว สอง สองแปดศูนย์ ตรงนั้นเป็น neckline นะครับไม่ควรหลุดลงไปส่วนทองไทยก็เช่นเดียวกันครับขึ้นมาขายทำกำไรไปก่อนนะครับแล้วก็รอไปเก็บใหม่แถว สี่หมื่นห้าร้อย สี่หมื่นสองร้อย สี่หมื่น นะครับแบ่งไม้เก็บทุกๆสองร้อยบาทนะครับก็รอดูว่าราคาจะไปได้ไกลขนาดไหนก็ใช้ตัว Gold Spot เป็นแนววัดก็ได้นะครับสำหรับราคาทองไทยเพราะว่ามีเงินบาทเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยดูว่า gold spot ย่อไปแถว สองสามสองศูนย์ สองสาม อะไรทำนองเนี้ยครับก็เข้าไปเก็บได้ในราคาทองคำไทยนะครับอันนี้ก็คือข้อมูลที่ Gold Around หยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางต่างๆทั้ง YouTube ทางเพจและก็เว็บไซต์เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ